ดูไทยรัฐจะหมักปลาค่ะ หมักปลาแล้วก็ล้างเสร็จแล้ว แต่คั่วเก็บไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็เช็ดให้มันแห้งก่อน หมักใส่เกลือ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือตามใจเราเลยค่ะ ชอบก็ใส่มาก โอเค รสดีนะคะเห็นไหม รสดีนิดนึง ที่สำคัญก็ผงชูรสนิดนึง แค่นี้แหละค่ะ อันนี้พริกไทยนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ ก็คนเข้าหากัน คนเข้าหากัน แล้วหมักเลย ประมาณนี้ กลมกล่อมนิดนึง เพิ่มซีอิ๊วนิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะ ประมาณนี้แหละ หมักทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ แฟนซื้อหอย แล้วก็นึ่งหอยจะกินกับทอดปลาด้วยค่ะเอาค่ะ ง่ายดี เดี๋ยวทอดปลาค่ะ กินผู้เดียว บ่ได้กินผู้เดียวกินกับผัวแม่ แต่ส่วนมากก็ไทยรัฐน่ะกิน ทอด สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ ก่อนที่ไทยรัฐจะเอาปลาไปทอดนะคะไทยรัฐจะ <coughs> มาซุป เขาว่าอย่าง พอเราหมักได้ที่แล้วใช่ไหม ไทยรัฐก็หมักอย่างที่เห็นนะคะ หมักเสร็จ พอหมักเสร็จเราก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ไทยรัฐจะมาทอดให้ดูแล้วค่ะตอนนี้ แล้วก็จะกินข้าว แล้วจะตำแตงด้วยนะคะ ก็นี่ค่ะ ซบมันแห้งๆแล้วเขาก็จะได้เอาเข้าไป เขาเรียกอะไรเอาไปทอดมันจะไม่ได้กระเด็นใส่เขามันใช่ไหมคะ แต่เราคิดว่าจะทอดกรอบๆแล้วกินกับอะไร เขาเรียกอะไรกินกับ ตำแตง กับลวกผักอะไรประมาณนี้ค่ะ มาดูไทยรัฐทอดนะคะ ปรุงแบบเมื่อกี้นี่ค่ะปรุงง่ายๆ เขาจะปรุงอย่างมันยากทน แล้วตบท้ายเราจะใส่อันนี้ลงไปนิดนึง ก่อนที่เราจะไปทอดพริกไทย เดี๋ยวนะเอานี่วางนี่ก่อนพริกไทยนะคะ โอเค เพื่อความหอมกรุ่น ปลานี่มันก็ไม่ได้คาวมากหรอกครับ แต่ว่า มันจะได้กลิ่นพริกไทยนิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยมาทอดปลาโชว์ค่ะ โอเค <laughs> ให้ทอดกันได้เลยค่ะ โอเค พอสมควรนิดนึง เราจะ ก็ปล่อยให้ปลามัน เย็น ให้มัน น้ำมันมันร้อนโอเค ทีนี้ นี่ค่ะปลา เราซับดีที่สุดแล้ว หอยค่ะกับน้ำจิ้มหอย แล้วก็ผักลวก นี่เลยค่ะนี่แหละกินค่ะให้กินเยอะกว่าแฟนอีกโอเคนะคะ น้ำมันก็ร้อนแล้วตอนนี้ ใส่ถุง ประมาณนี้แหละค่ะโอ้ยเห็นปลาครับ หมุนกล้องไปทางนี้หน่อยจะได้เห็นปลาจะทอดกรอบๆนิดนึงค่ะ ประมาณนี้เห็นไหมเห็นปลาให้รับไหม ก็ลงไป ปึ๊บ ให้ซับปลาไม่ค่อยดี ประมาณนี้ค่ะ จ้า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะเดี๋ยวพระให้มาดูใกล้ๆ เอาลงหมดนี่แหละ เดี๋ยว แล้ววางปลาไม่ค่อยดี เห็นไหมเขาจะให้เห็น <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะ พอเห็น นะคะเดี๋ยวให้ไล่มาดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เอาปลาลงก่อนค่ะ <laughs> ปลานี่ทอดไม่นานมันก็สุกแล้วค่ะ ทอดบดใส่ลงหมดนี่แหละ โอเคมาดูใกล้ๆเลยค่ะ เอานี่ไปล้าง พอล้างเสร็จเราก็จะมาใส่ เหมือนเดิม นี่ ตอนนี้ไม่ต้องถุงมือแล้ว <laughs> พอแล้วค่ะเบิดโอกาส โอเค เพื่อทำไง ทอดให้มันกรอบๆคิดว่า แล้วก็พยายามที่จะเช็ดน้ำออกแล้วเนาะ ก็ใจร้อนนิดนึงเพราะว่า หิวข้าวแล้วค่ะ ที่จริงแล้วซับน้ำออกเยอะกว่านี้ค่ะเพราะว่าอย่าเพิ่งกลับมันค่ะมันสุกแล้วค่อยจะกลับครั้งเดียวที่ แบบนั้นนะคะ มากลับไปกลับมาเดี๋ยวปลามันจะหัก แต่นี่ไม่หักแล้วค่ะ อยากทอดมันกรอบๆหอยแล้วก็ลวกผัก ตำแตงโชว์อีกสักพักหนึ่งนี่แหละค่ะ จะไลฟ์สดด้วยนี่ ให้กลับมันไปอย่างนี้ค่ะทีละข้าง โอเคไหม กลับมาไหม อ้าวไม่กลับมาอีก มันจะหักยัง โอเคเดี๋ยวเราก็กลับมันคนละข้างอย่างนั้นแหละค่ะมันแน่นแล้วทอดครั้งเดียวหมดเลย สองทีละโอ้ย เนี่ย แล้วก็ทำแบบนี้ ปิ้งกันอย่างนี้แล้วค่ะให้ดูนะคะ ประมาณแห้งเหมือนกับข้างนี้เราก็ได้กินละ นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ แล้วก็จะมีตำแตงน้ำกดโซตำแตงไปพร้อมนะคะเนาะ ช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ หมักง่ายๆค่ะ